ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี
ดีค่ะ วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี่เลยนะคะ เป็นผ้าคลุมรถ Aston Martin นะคะ Vantage ปี สองพันแปด งานเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณธนามากๆนะคะ ลูกค้ากรุงเทพสั่งซื้อเข้ามานะคะ ลูกค้าก็คือจอดรถด้านนอกนะคะ แล้วก็โดนแดดโดนฝนด้วย ที่ร้านก็เลยแนะนำเป็นตัวผ้าแบบอย่างดีเลย กันแดดกันฝนกันฝุ่น ตัวนี้เป็นขายดีของที่ร้านจะเป็นไฮโซลอน ด้านนอกจะเป็นสีเทานะคะ เคลือบ ยู วี ให้ด้วยตัวนี้งานเย็บแบบตรงตะเข็บให้เรียบร้อย ใช้ด้านล่างก็คือจำยังยืดให้เยอะๆอย่างนี้เลยนะคะ กันลมปลิว จุดเด่นของไฮโซลอนก็คือด้านในจะมีซับนะคะ นุ่มๆซับแบบหนาอย่างนี้เลยนะคะ กันรถเป็นรอยขนแมวนะคะอันนี้ ส่วนด้านหน้าสังเกตเวลาคลุมจะมีแรปตัวสีน้ำเงินนะคะ คลุมไว้ฝั่งด้านหน้า คลุมผิดฝั่งจะไม่พอดีเพราะที่ร้านเป็นงานสั่งตัดนะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ เป็นผ้าคลุม Aston Martin นะคะ งานสั่งตัดตรงรุ่น